สวัสดีค่ะครูกิฟนะคะจาก The Advisor Academy ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ The Advisor Fun Fact ค่ะ 15 ข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับการสอบ IELTS นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ การสอบ IELTS นะคะ คือการสอบวัดทักษะภาษาอังกฤษของประเทศอังกฤษที่นิยมทั่วโลกเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 part หลักด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ listening reading writing แล้วก็ speaking ค่ะ ซึ่ง 3 part แรกนะคะ จะใช้เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมงในการสอบ และหลังจากนั้นพอสอบ 3 part นี้เสร็จจะไปสอบ speaking อีกทีนะคะ จะใช้เวลาทั้งหมด 15 นาที รวมๆกันแล้วก็ประมาณ 3 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ การสอบ IELTS ทั้งหมดนะคะ เมื่อก่อนนะคะ มีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ นั่นก็คือ General กับ Academics แต่ตอนนี้นะคะ มีแบบ UKVI แล้วก็ Life Skill เพิ่มขึ้นมา ถ้ารวมแล้วทั้งหมดก็จะมีหมด 4 ประเภทด้วยกันค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ IELTS Academic และ General ต่างกันยังไง สำหรับนักเรียนนะคะ หรือน้องๆที่ต้องการที่จะไปเรียนต่อต้องสอบ IELTS Academic นะคะ แต่สำหรับคนที่ใช้คะแนน IELTS เพื่อไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องสอบแบบ General ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ IELTS UKVI นะคะ คือการสอบ IELTS รูปแบบใหม่ เหมาะสำหรับน้องๆที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ เนื่องจากถ้าคะแนนเราไม่ถึงเกณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าคะแนนเขาขอที่ 6.5 แต่เราสอบได้ 6 แต่เราสอบแบบ UKVI ทางมหาวิทยาลัย เขาจะอะลุ่มอล่วยให้เราไปเรียน Foundation ได้ค่ะ แต่ถ้าเราสอบแบบ Academic ไปแล้วได้ 6 อันนี้คือไม่สามารถใช้ยื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆที่อยากไปต่อที่ประเทศอังกฤษ แนะนำให้สอบแบบ UKVI ไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ รูปแบบการสอบ IELTS ตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เป็น paper ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ การสอบ IELTS Paper และคอมพิวเตอร์นะคะ ต่างกันตรงที่ว่า Paper นะคะ เราจะต้องไปนั่งสอบรวมกับคนอื่นนะคะ อีก 100-200 คน แต่สำหรับคอมพิวเตอร์นะคะ หนูต้องสอบผ่านคอมพิวเตอร์คนเดียว ในส่วนของ writing ก็จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น paper นะคะ หนูจะต้องเขียน ในขณะที่คอมพิวเตอร์นะคะ หนูจะต้องพิมพ์ ข้อดีของการสอบแบบคอมพิวเตอร์คือตอนที่หนูพิมพ์นะคะ เขาก็จะนับ word count ให้ และก็จะมีเวลาบอกด้วยค่ะว่าใช้ไปแล้วกี่นาที ข้อที่ 7 นะคะ IELTS คะแนนเต็มจะอยู่ที่ 9 นะคะ สำหรับคะแนนที่น้องๆต้องการจะอยู่ที่ 6 แต่สำหรับมหาวิทยาลัยดีๆหน่อยนะคะ เขาจะต้องการคะแนนที่ 6.5 หรือ 7 ขึ้นไปค่ะ สำหรับคะแนน IELTS ข้อที่ 8 นะคะ IELTS สอบได้ทั้งหมดกี่ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่น้องๆจะสอบเลยค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ สามารถสมัครสอบ IELTS ได้ 2 ที่หลักๆด้วยกัน นั่นก็คือ 1 British Council นะคะ แล้วก็ 2 IDP ค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ การสอบ IELTS จะมีอยู่แล้วนะคะ ทุกอาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นวันพฤหัสและก็วันเสาร์ แต่ต้องดูดีๆนะคะว่าเขาเปิด Academics กับ General คู่กันหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะเปิดแต่ Academics ค่ะ ข้อที่ 11 นะคะสำหรับการสอบ IELTS น้องจะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงไป แล้วก็แนะนำให้เอาใบเสร็จการชำระเงินค่าสอบไปด้วยค่ะ ข้อที่ 12 นะคะ ผลสอบ IELTS นะคะ มีอายุ 2 ปีด้วยกันสำหรับน้องที่สอบเกิน 2 ปีแล้วนะคะ คะแนนจะใช้ไม่ได้จะต้องสอบใหม่นะคะ ข้อที่ 13 นะคะ ค่าสอบ IELTS นะคะ ขึ้นอยู่กับศูนย์สอบค่ะ ถ้าสอบที่ IDP นะคะ ค่าสอบจะอยู่ที่ 6,900 บาทกับ 7,500 ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าสอบแบบ paper หรือคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็น paper จะเป็น 6,900 ส่วนคอมพิวเตอร์จะเป็น 7,500 ค่ะ แต่ถ้าเป็นสมัครสอบที่ British Council ค่ะ ค่าสอบจะอยู่ที่ 6,900 บาทเท่ากันทั้งคอมพิวเตอร์และ paper ค่ะ ข้อที่ 14 นะคะ หลังจากที่สอบเสร็จจะใช้เวลา 7-13 วันทำการนะคะสำหรับการรอคะแนนสอบสำหรับน้องๆที่สอบผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ จะใช้เวลาเพียง 7 วันเพื่อที่จะได้ผลคะแนนนะคะ แต่สำหรับน้องที่สอบผ่าน paper จะรอ 13 วันทำการค่ะ ข้อที่ 15 นะคะ ความต่างระหว่าง IELTS และ TOEFL นะคะ หลักๆเลยก็คือ IELTS เป็นข้อสอบของหลักสูตรอังกฤษนะคะ ส่วน TOEFL เป็นหลักสูตรของอเมริกา ซึ่งรูปแบบการสอบเนี่ยจะต่างกันโดยสิ้นเชิง แนะนำให้ไปดูตัวอย่างข้อสอบก่อนนะคะ ว่าน้องถนัดการสอบแบบไหนก่อนที่จะไปลงสมัครสอบค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ 15 ข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับการสอบ IELTS The Advisor Fun Fact วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ